สวัสดีครับสนจากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค วันนี้นะครับเรามาดูต้นส้มโอทับทิมสยามนะครับ ที่เราปลูกลงดิน ได้สามเดือนนะครับ เป็นส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะมามาดูว่า หลังจากเราปลูกลงดินได้สามเดือนนะครับ ต้นเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ผมเป็นส้มโอทับทิมสยามนะครับ แบบเสียบยอดนะครับ ปลูกลงดินได้สามเดือนนะครับ แตกยอดสวยงามมากนะครับ นี่คือยอดอ่อนของเขานะครับ นี่นะครับ นี่คือส้มโอทับทิมสยามนะครับ แบบเสียบยอดปลูกลงดินได้สามเดือนนะครับ นี่นะครับ สวยงามไหมครับ แตกยอดสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ยอดอ่อน นี่นะครับ ผมเป็นส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดนะครับ ความสูงก็ประมาณแปดสิบเซนแล้วนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ